หลายหน่วยงานในพื้นที่อำเภอแม่สอดจัดกิจกรรม จิตอาสาพระราชทานทำความสะอาดศาสนสถาน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของรัชกาลที่ 9 ค่ะ
ที่วัดแม่ตาวกลางหมู่ 5 อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก นายสมชัยไตรทิพย์ชาติสกุลในอำเภอแม่สอด เป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานทำความสะอาดศาสนสถาน โดยมีข้าราชการทหารตำรวจ อส.จิตอาสาเข้าร่วมกิจกรรมกว่า 300 คน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของรัชกาลที่ 9 ก่อนเข้าร่วมกิจกรรมได้มีการตรวจวัดอุณหภูมิของร่างกายสวมหน้ากากอนามัย ก่อนเข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าว เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 จากนั้น เป็นพิธีเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเราทำความดีเพื่อชาติ ศาสตร์กษัตริย์ ในการทำความสะอาดศาสนสถาน ซึ่งแต่ละหน่วยงานได้มีการมอบหมายงานไว้ก่อนหน้าแล้ว โดยมีหัวหน้าหน่วยงานนำประชาชนจิตอาสา เราทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ ร่วมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ พัฒนาพื้นที่ภายในวัดแม่ตาวกลางให้มีภูมิทัศน์ที่สวยงามในโอกาสวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแสดงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทยอย่างหาที่สุดมิได้ โดยทุกคนพร้อมใจกันแต่งเครื่องแบบจิตอาสาตามพระราชปณิธาน ล้นเกล้าพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 ด้วย